นี่นะครับวันนี้ก็เพิ่งได้เหรียญนี้มานะครับผมเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ สังเกตดีๆนะครับสองฝั่งนี้จะมีเขาเรียกว่ารอยจานอยู่นะครับผมทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวาเลยครับของเหรียญนะครับนี่ มีรอยจานนะครับ ฝั่งนี้ก็มีรอยจานนะครับ นี่นะครับ จานสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่านะครับ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัด นครราชสีมานะครับด้านหลังก็มีการจานอีกเหมือนกันนะครับโอ้โหเหรียญนี้จานหน้าจานหลังเลยนะครับ เป็นเหรียญ รุ่น สร้างบารมีปี 2519 นะครับเดี๋ยวจะขอซูมให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมฮะรอยจานนะครับ ด่านขุนทดนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับด้านหน้านะครับก็มีรอยจานอีกเช่นกันนะครับ ต่อโค้ดด้วย นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับสวยๆเลยเหรียญนี้นะ ก็เพิ่งได้มาในวันนี้ก็เลยหยิบมาให้ FC ได้ชมกันก่อนนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ นะครับผม